ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ฝน ศนันธฉัตร ประกาศโสดกลางไอจี ตอกย้ำข่าวเลิกไฮโซกี้ สราวุธ เรียกว่าเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งสำหรับกรณีของฝน ศนันธฉัตรกับไฮโซกี้ ล่าสุดหลังจากที่ฝ่ายหญิงได้ลบภาพไฮโซกี้หมดเกลี้ยงไอจีพร้อมกับเลิกติดตาม โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา สาวฝนก็ได้ลงภาพพร้อมแคปชั่น Single and Fabulous ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าทั้งคู่เลิกกันจริงแล้วหรือแค่งอนกันเฉยๆ โดยเพจใต้เตียงดารานั้นก็ได้ออกมาโพสต์ว่า เปิดหม้อเผือกได้กลิ่นเลิกราของน้องฝน ศนันธฉัตรกับไฮโซกี้ ตั้งแต่เห็นรูปคู่หาย และน้องก็ unfollow ไอจีฝ่ายชาย งานนี้น้องฝนก็เลยลงแคปชั่น Single and Fabulous โสดและสวยมาก หนึ่งกลุ่ม จิบได้หนึ่งกลุ่ม ลงใน ไอจี